สวัสดีค่ะ แม่น้อยทำสวนนะคะ พาทุกคนมาชมมะเขือยาวแม่น้อยค่ะ มะเขือยาวม่วง ที่ปลูก ปนกับมะเขือม่วงรีนะคะ ไว้ในแปลงเดียวกันค่ะ ด้านนู้นก็จะเป็นมะเขือม่วงรี ตรงนี้ก็จะเป็นมะเขือม่วงยาวนะคะ ทั้งกำลังติดลูกค่ะ แล้วก็กำลังโตนะคะ แล้วก็มีที่เอ่อที่โตแล้วก็มีเก็บไปกินแล้วก็ก็เยอะอยู่ค่ะ แบ่งเพื่อนๆไปกิน ไปช่วยกินนะคะ เพราะว่าแม่น้อยไม่ได้ขายนะคะ ก็แบ่งๆกันกินเนาะ มีอะไรก็แบ่งกัน แบ่งกันไปแบ่งกันมาค่ะ อันนี้ก็จะมีลูกโตแล้ว พอได้กินนะคะ ก็ไม่ได้ดกอะไรมากมาย แต่ก็พอได้กิน แต่ว่าเก็บให้เพื่อนไปหลายรอบแล้วค่ะเนี่ย เก็บให้เพื่อนๆไปเผาแล้วเขาก็ยำ บางคนก็ทำลาบมะเขือนะคะ น่ากินมากเลย ส่งรูปมาให้แม่น้อยดู
อื่น
นะ
ถ้ามาอีกมึงไม่เล่น
นะ มะเขือหน้าบ้านเนี่ย แปลงหน้าบ้านของเรา นี่แม่น้อยก็เพิ่งตัดแต่งกิ่งเสร็จเมื่อกี้นะคะ ตัดใบเขาอะค่ะ แล้วก็ แล้วก็กิ่งที่เขาเกะกะเนาะ ที่เขาออกมาเกินความจำเป็นของของของต้นนะคะ
โอเคจบ
เนี่ยค่ะ แปลงนี้จะมีกระชายเยอะเลยค่ะ แปลงนี้จะมีกระชายอยู่ตรงกลางเยอะเลย นู่นยาวไปนู่น หน้าบ้านแม่น้อยค่ะ ตรงนี้ เป็นหน้าบ้านหน้าเรือนเรานะคะ แล้วมีพริกในกระถาง นี่ค่ะ มีมะนงมะนาว มีมะเขือพวง พริก ผักเล็กๆน้อยๆหน้าบ้านค่ะ เห็นไหมคะ อันนั้นก็กระชายในวงล้อรถยนต์ นี่ก็กุ้ยช่าย นี่ค่ะ มีกระเจี๊ยบอยู่ตรงกลาง แต่ว่ากระเจี๊ยบเนี่ย จะ จะหมดแล้ว เขาเนื่องจากว่าเขาอยู่ตรงกลางมะเขือ มะเขือคลุมก็เลยไม่ค่อยมีลูกนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้แล้ว เดี๋ยวไว้ปลูกใหม่นะ ไว้ปลูกเฉพาะเขาเลยนะ ที่โล่งๆ เขาชอบแดดนะคะ กระเจี๊ยบเนี่ย มะเขือม่วงกลม ม่วงม่วงรีนะคะ ต้นใหญ่มากเลยค่ะ ต้นใหญ่ใหญ่ แม่น้อยก็ตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเชือกผูกไม้ดามไม้ไว้กันเขาล้มนะคะ ส่วนแปลงที่ติดบ้านนี้ก็เนี่ยค่ะ เอา ใบมะเขือเอา เศษหญ้าเศษกากมะพร้าวมะพร้าวมา หมกหมกเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่น้อยจะ ขุดแปลงตากดินนะคะ เพราะว่าฝนไม่ตกสองสามวันแล้ว ก่อนหน้านี้ฝนตกทุกวันค่ะ เข้าสวนไม่ได้เลย เข้ามาทำอะไรไม่ได้เลย ก็ปล่อยให้เขาเน่าทิ้งตั้งหลายลูกนะคะมะเขือ เพราะว่าฝนเขาตก ฝนตกเยอะเนาะ
ยี่สิบเจ็ดนะ ยี่สิบ ยี่สิบแปด
เนี่ยค่ะ สองลูกนี้ยังเล็กอยู่นะคะ ยังไม่โตเท่าไหร่ กะเพรา โอเค แม่น้อย พามาชมสวนช่วงเย็นๆนะคะ ขอตัวไป ดูกับข้าวให้เด็กๆก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่น้อย สวัสดีค่ะ